การเลือกตั้งผู้ว่ากทมนั้นจะมีในวันที่ 22 พฤษภาคม 2565 ถ้านับจากวันนี้ไปแล้วเนี่ยเราจะเหลือเวลาประมาณ 44 วัน ตอนนี้มีคนลงรับสมัครประมาณ 30 คนละ แต่หลักๆแล้วคนที่มีแล้วก็มีชื่อเสียงแล้วก็เป็นคนที่ทุกคนให้ความสนใจนั้นก็คือมีอยู่ 6 คนนะฮะรวมทั้งคุณสิทธาธิวารี มีม้านอกสายตาอยู่คนเดียวคือเบอร์ 7คือคุณรสนาโตศิตระกูล นอกสายตาคือไม่มีคนให้ความสนใจ แล้วเวลาผมจะพูดถึงเรื่องคุณรสนาสักครั้งหนึ่งที่ผมพูดเช่นนี้เนี่ยผมกำลังจะบอกให้ท่านผู้ชมรู้ว่าคนกรุงเทพเนี่ยที่เลือกผู้ว่ากทมเนี่ยจะแบ่งเป็นคน2ประเภท ประเภทหนึ่งคือคนที่ถูกจัดตั้งมาเรียบร้อยแล้วไม่ว่าจะเป็นสกต่างๆที่พรรคโน้นส่งพรรคนี้ส่งแต่ละคนมีฐานเสียงของตัวเองอยู่ในพื้นที่ของตัวเองจะอยู่เขตจตุจักรก็มีเขตพระนครก็มีนะฮะตระกูลกาญจนะชูศักดิ์นะฮะก็ ส่งลูกหลานลงสกเช่นกันซึ่งก็เป็นคนเก่าคนแก่เพราะฉะนั้นแล้วฐานเสียงเนี่ยฐานเสียงจัดตั้งเนี่ยมีหมดทุกพรรคใครบอกว่าแต่ละพรรคไม่มีมีหมดฮะมีมากมีน้อยฐานเสียงก็จะแบ่งกันไปเรื่อยๆอันนี้ไปให้ฝ่ายนี้อันนี้ไปให้ฝ่ายนั้นขึ้นอยู่กับว่าแต่ละฝ่ายที่มีฐานเสียงนั้นเป็นฐานเสียงเก่าของพรรคการเมืองอันใดหรืออีกนัยหนึ่งผมก็จะพูดว่าในการเลือกตั้งผู้สมัครผู้ว่ากทมในจำนวน 7-8 คนแรกที่เป็นส่วนที่สำคัญที่สุดล้วนแล้วแต่มีคนหนุนหลังทั้งสิ้นสำหรับผมแล้วเนี่ยไม่มีใครอิสระหรอกนอกจากคนเดียวคือคุณรสนาโตศิตระกูลหมายเลข 7แต่ไม่เป็นไรวันนี้ผมจะไม่พูดถึงรสนาอีกสักอาทิตย์2อาทิตย์ผมจะพูดถึงพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองเจ้าเก่าที่บอกว่าขอเดินหน้าต่อไปก็คือว่ามาทำงานต่อให้ณวันนี้ดูเหมือนจะเป็นคนที่มีภาษีพอสมควรถึงแม้ว่าโพลแล้วก็โซเชียลมีเดียจะให้คุณชัชชาติมาเพราะคุณอัศวินขวัญเมืองนั้นมีคนที่ back ค่อนข้างจะยิ่งใหญ่มากเดี๋ยวผมจะแยกให้ดูคุณอัศวินขวัญเมืองเนี่ยมีผู้ที่มีอำนาจปัจจุบัน back อยู่กลุ่ม3ปอและที่น่าสนใจอย่างคือคนที่แอบ back อยู่เงียบๆคือร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มของเขาเรียกกลุ่มกปปส.คุณสกลทีก็มีคุณสุเทพเทือกสุบรรณ back อยู่คุณชัชชาติจะยังไงก็ตามเนี่ยถึงจะลาออกจากพรรคเพื่อไทยแล้วแต่การที่พรรคเพื่อไทยไม่ส่งคนลงสมัครก็เหมือนกับพรรคพลังประชารัฐไม่ส่งคนลงสมัครก็เพราะว่าทั้งพลเอกประวิตรและพลเอกประยุทธ์และก็ร้อยเอกธรรมนัสนั้น back อัศวินขวัญเมืองอยู่เพื่อไทยก็เช่นกันก้าวไกลก็เช่นกันก้าวไกลกับเพื่อไทยนี่ก็คาบลูกคาบดอกกันเพราะฉะนั้นแล้วจะบอกว่าไม่มีฐานเสียงเนี่ยไม่ได้พวกนี้ล้วนแล้วแต่มี พรรคการเมืองอยู่ทั้งสิ้นจะมีมากมีน้อยอีกเรื่องหนึ่งเพราะฉะนั้นแล้วท่านผู้ชมครับตัวแปรที่สำคัญที่สุดจะทำให้ใครก็ตามเนี่ยสามารถจะชนะผู้ว่ากทมได้ก็คือคนอย่างผมคนอย่างท่านผู้ชมอีกเยอะเลยที่ยังไม่ตัดสินใจว่าจะเอาใครรวมทั้งคนที่บอกว่าอยากจะได้ผู้สมัครผู้ว่ากทมที่เป็นอิสระจริงๆไร้ราคีในเรื่องความเกี่ยวพันกับพรรคการเมืองนอกจากนั้นแล้วคนคนนี้ยังจะต้องทำงานเป็นทำงานเก่งและมีวิสัยทัศน์และสุดท้ายก็คือต้องจบลงด้วยเป็นคนที่ซื่อสัตย์เพราะฉะนั้นแล้วท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมกับผมเนี่ยวันนี้หยุดตามกระแสโซเชียลมีเดียว่าคนนั้นไปออกตรงนี้คนนี้คือทั้งหมดนี้เป็นการสร้างภาพหมดตอนนี้เรามาเดี๋ยวผมจะวิเคราะห์กลุ่มวิเคราะห์คนให้ฟังในอาทิตย์หน้าหรืออีกอาทิตย์หนึ่งต่อไปน่าสนใจมากแต่วันนี้ผมจะบอกว่าผมจะวิเคราะห์คนแรกผมจะวิเคราะห์ในที่สุดแล้วเนี่ยแล้วจะเป็นคนเดียวที่ผมจะวิเคราะห์คือพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองแต่ไม่ใช่ตอนนี้ทำไมผมต้องวิเคราะห์พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองเพราะว่าพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองมี back ที่แข็งมากขนาดพลเอกประยุทธ์พลเอกอนุพงศ์ถึงกับลงพื้นที่แล้วไปส่งสัญญาณไกลๆว่าให้เลือกพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองน่าสนใจมากท่านผู้ชมครับแล้วผมก็จะเอาผลงานของพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองอีกสักอาทิตย์สองอาทิตย์เอามาตีแผ่ให้ดูแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องที่ทำเอาไว้เพราะคุณอัศวินบอกว่ากำลังจะเดินหน้าทำงานต่อไปและผมจะเอางานที่เคยทำมาในอดีตเนี่ยมีอะไรบ้างเป็นน้ำจิ้มให้หน่อยก็แล้วกันทำไมผมต้องพูดที่ผมพูดก็เพราะว่าพลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตรและพลเอกอนุพงศ์สนับสนุนพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองและมีคนแอบสนับสนุนก็คือว่าร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าคนคนนี้ back ดีเหลือเกินก็เลยจำเป็นจะต้องเอาสิ่งที่พลเอกประยุทธ์มา back ว่าทำงานดีแล้วในกรุงเทพมหานครเนี่ยดีกว่าเก่าสมัยเก่าเยอะก็คือพูดง่ายว่าสะท้อนว่าน่าจะให้ อัศวินขวัญเมืองทำงานต่อก็ไหนๆพลเอกประยุทธ์ back อย่างนี้แล้วพลเอกประวิตรก็ back แล้วก็พลเอกอนุพงศ์ก็ back ผมก็เลยมีหน้าที่ต้องเอาผลงานของพลตำรวจเอกอัศวินมาตีแผ่ให้ทุกคนทราบมีว่ากันว่าถ้าเลือกคุณสกลทีก็ได้คุณสุเทพเทือกสุบรรณเพราะคุณสกลทีบอกว่าไม่เสียใจที่เป็นกปปส.คุณสุเทพก็ back คุณสกลทีเต็มตัวเลือกคุณชัชชาติก็ได้พรรคเพื่อไทยเดี๋ยวนี้สกพรรคเพื่อไทยกับป้ายโฆษณาคุณชัชชาติก็ตีคู่กันละคุณวิโรจน์พรรคก้าวไกลก็เป็นคนที่ปากกล้าแต่ชอบขโมยแสงคนอื่นเขายกตัวอย่างอย่างเช่นกรณีของการทิ้งขยะเอาไว้ที่แถวซอยอ่อนนุชคนที่เดินเรื่องให้กทพ.ยกเลิกใบอนุญาตให้กับโรงงานฟ้าขยะที่ซอยอ่อนนุชคนที่ทำงานก็คือคุณรสนาโตสิตระกูลแต่คุณวิโรจน์ลงพื้นที่ก็บอกว่าเป็นฝีมือเขาคุณรสนาเดินหน้าตั้งแต่ขั้นตอนที่1ถึงขั้นตอนสุดท้ายเอาละไม่เป็นไรถ้าท่านผู้ชมต้องการจะเลือกผู้ว่าที่เป็นอิสระจริงๆไม่ได้เกี่ยวพันอะไรกับพรรคการเมืองเหี้ยๆทั้งหลายคุณสุชัชวีหรือดร.เอของผมเนี่ยก็ชัดเจนอยู่พรรคประชาธิปัตย์คุณสิทธาธิวารีก็อยู่พรรคของเจ๊หน่อยซึ่งก็มีฐานเสียงเก่าของเจ๊หน่อยที่อยู่ในพื้นที่หลายๆแห่งสรุปง่ายๆว่าทุกคนเลยยกเว้นคุณรสนาจะมีการจัดตั้งอยู่บนพื้นที่มานานแล้วและคนพวกนี้บางทีก็จัดตั้งก็ซ้อนกันซ้อนกันไปซ้อนกันมาซ้อนกันไปซ้อนกันมาและทุกคนเนี่ย แสงออกกันหมดออกโซเชียลมีเดียกันเต็มที่และสื่อมวลชนให้ความสนใจกับคนพวกนี้ซะส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นแล้วในวันนี้เนี่ยผมไม่จำเป็นต้องเอารายละเอียดของคนที่สมัครผู้ว่ากทม30 คนมาสำคัญที่สุดก็คือหมายเลข1ถึงหมายเลข8เท่านั้นเองแล้วผมจะวิเคราะห์เป็นคนๆไปขอให้ท่านผู้ชมจำคำพูดอันนี้ไว้บางครั้งป้ายโฆษณาที่เห็นมันเป็นเรื่องของการโกหกหลอกลวงกทมมีอยู่2เรื่องสำหรับผมแล้ว 1. แก้ไขข้อผิดพลาดที่ทำมา 2. บริหารจัดการแล้วเดินหน้าพากทมไปในสู่ทิศทางที่จะเป็นประโยชน์กับสังคมหรือเป็นประโยชน์ต่อประชาชนชาวกทมทั้งสิ้นให้ได้ประโยชน์อย่างมากมีแค่นี้เองท่านผู้ชมมีแค่นั้นเองบางคนคุยโม้ฟุ้งไปเลยว่าถ้าเลือกเข้ามาเป็นผู้ว่ากทมจะเปลี่ยนกทมให้เป็นโน่นเป็นนี่เปลี่ยนไม่ได้หรอกครับกทมมีหน้าที่ทำความสะอาดล้างท่อจัดระเบียบในเรื่องของทางเดินทางเท้าถ้าใครก็ตามบอกว่าจะทำกทมให้เปลี่ยนกทมทำอะไรไม่ได้เพราะว่าถูกกระทรวงมหาดไทยคุมอยู่ทุกเรื่องเพราะฉะนั้นแล้วกทมเนี่ยมีหน้าที่อยู่ไม่กี่อย่างแล้วดูว่าใครบ้างที่พูดจามีเหตุมีผลฟังรู้เรื่องมีตรรกะว่าถ้าเขาได้มาเป็นผู้ว่ากทมแล้วสิ่งที่เขาจะทำนั้นมันอยู่ในบริบทของผู้ว่าที่จะทำได้ไม่ใช่อยู่ในบริบทของคนที่อยากให้ท่านมาลงเสียงให้กับตัวพวกท่านก็เลยโม้ฟุ้งกันไปเพ้อเจ้อกันไปหมดเลยตอนนี้ผมดูแต่ละคนแล้วเพ้อเจ้อจริงๆทุกๆเรื่องวันนี้เอาเพียงแค่นี้ดีกว่าเป็นการโหมโรงเปิดแล้วหลังจากนี้เนี่ยผมจะค่อยๆวิเคราะห์ให้แต่อย่างที่ผมเรียนให้ทราบคุณอัศวินขวัญเมืองจะเป็นคนเดียวที่ผมจะวิเคราะห์อย่างละเอียดเหตุผลเพราะว่าพลเอกประยุทธ์พลเอกอนุพงษ์และพลเอกประวิตรหนุนหลังอัศวินขวัญเมืองอยู่เพราะคุณอัศวินขวัญเมืองเป็นผู้ว่ามาตรา 44 แล้วคุณอัศวินขวัญเมืองจะไปต่อขอไปต่อผมเลยจำเป็นและขออัศวินแบ็คแข็งมากผมก็เลยจำเป็นต้องวิเคราะห์พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองวิเคราะห์อย่างตรงไปตรงมาไม่มีอคติทุกอย่างที่ผมวิเคราะห์มีหลักฐานพิสูจน์ได้หมดทุกอย่าง